ถึง feminine ผู้โหยหาความรักทุกท่านนะฮะ สำหรับท่านที่ถือพลังงาน feminine หรือพลังงานหยินเนี่ย สภาวะ ธรรมชาติของ feminine เนี่ยจะเป็นผู้ที่โหยหาความรักนะฮะแล้วก็อยู่ในสภาวะที่ ต้องการหรือว่าไขว่คว้าหาความรักตลอดเวลา นะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นๆของ feminine นะฮะซึ่งสำหรับผู้ที่ถือพลังงานหยินเนี่ยฮะหรือพลังงาน feminine เนี่ย มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผม ถ้าเกิดคนที่มีพลังงาน feminine ที่ดีเนี่ยฮะ จะมีภาวะจิตใจที่สมดุล มีความสงบแล้วก็มีความรักความเมตตาสูงมาก นะฮะจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ ตัดสินใจหรือใช้ชีวิตด้วย intuition คือ จะใช้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะฮะแล้วก็ รักได้กับทุกผู้คน นะฮะแล้วก็มีการแสดงออกให้เห็นถึงความอ่อนไหว นะฮะมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ดีต่อสถานการณ์ ผู้ที่มีพลังงาน feminine สูงๆเนี่ย จะมีแรงดึงดูดค่อนข้างสูง นะฮะเรียกว่าจริงๆแล้วเรียกว่ามีเสน่ห์ก็ได้นะฮะแล้วก็ มีพลังในการที่จะเยียวยาผู้อื่น สามารถที่จะเป็นเพื่อนพูดคุย เยียวยาคนที่ มีความเศร้าหรือเสียใจมาเนี่ยสามารถถ้าเมื่อมาคุยกับคนผู้ที่มีเป็น feminine เนี่ย ก็จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ มีการเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณของตัวเองได้เป็นอย่างดี พวกเนี้ยเป็นข้อดีของผู้ที่ถือพลังงาน feminine นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า พลังงาน feminine หรือพลังงานหยินเนี่ย ต่ำหรือถูกทำลายในดวงชะตา นะฮะ ก็จะมีสภาวะที่ตรงกันข้ามเลยนะครับผม เขาจะมีสภาวะที่ไม่มั่นคงนะฮะอ่อนไหวง่ายนะฮะโหยหาความรัก โหยหาความรักแล้วก็ ความสุขของเราเนี่ยบางทีไปฝากไว้กับคนอื่น นะฮะแล้วก็มักจะคิดลบมีความเศร้าความโกรธความเสียใจน้อยใจง่ายมากเลยนะฮะสำหรับผู้ที่มีพลังงาน feminine ที่ไม่ดีนะฮะ แล้วก็มีภาวะในการพึ่งพิง ขาดพลังในตัวเองนะฮะยึดติดกับผู้อื่นมากเกินไป นะฮะ มีแนวโน้มที่จะโดนเอาเปรียบง่ายบางครั้งเนี่ยกลัวคนอื่นจะไม่รัก เขามาเอาเปรียบก็ปล่อยกลัวเขาจะไม่รักนะฮะโดนทำร้ายง่ายนะฮะคนที่พลังงาน feminine ไม่ดีเนี่ยโดนทำร้ายค่อนข้างง่ายเพราะว่า มีพลังในการปกป้องตัวเองที่ ไม่สูงต่ำนะฮะ มีภาวะสับสน มีภาวะที่ด้อยค่าตัวเองสำคัญมากๆเลยนะครับผมแล้วเมื่อไหร่ที่ feminine เนี่ยได้เจอ masculine เนี่ยก็จะเป็นผู้ไล่ล่าก่อน นะฮะมักจะเป็นผู้ไล่ล่าก่อน แล้วก็ พอหลังจากผิดหวังแล้วเนี่ย feminine ก็จะเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ได้ก่อน masculine นะครับผมนะฮะแต่ว่าอันนี้กรณีที่เป็น twinflame นะฮะ แต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ย คนที่ถือพลังงาน feminine เนี่ยก็จะมีสภาวะที่ไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการปรับสมดุลสำหรับผู้ที่ถือพลังงาน feminine เนี่ย จะต้อง รักตัวเองให้ได้ สำคัญเลยนะฮะ keyword ของ feminine เนี่ยจะต้องรักตัวเองให้เป็นเพราะธรรมชาติของ feminine เนี่ย รักคนอื่น ความรักเนี่ยมอบให้กับคนอื่น รักได้กับทุกผู้คน แล้วก็มักจะรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง นะฮะ ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดนะฮะในสภาวะของการรักตัวเองให้ได้เนี่ยคุณจะต้องสร้างเกราะป้องกันเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ นะฮะเรียนรู้ที่จะ ไม่ยอมให้ใคร เข้ามาทำร้ายเราได้ นะฮะถ้าเปรียบเป็นลูกโป่งเนี่ยหรือว่าเปรียบเป็นห้องเนี่ยแล้ว feminine อยู่ในห้องเนี่ย เรียกว่าห้องแห่งจิตใจห้องนี้นะใครๆก็เข้ามาได้ นะแล้วเข้ามาทำร้ายได้ด้วยนะฮะ เพราะนั้นคนเป็น feminine เนี่ยจะต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเรียนรู้ที่จะอยู่ ด้วยตัวเองให้เป็นอยู่คนเดียวให้เป็น นะช่วยตัวเองให้ได้ นะครับผมอันนี้เป็นสภาวะที่ ผู้ที่ถือพลังงาน feminine เนี่ยจะต้องฝึกให้ได้ นะครับผมเพราะนั้นเพื่อเรากลับมารักตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่ไล่ล่าละ เราจะไม่โหยหาความรักจากภายนอกละนะฮะเราจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบละ เราจะ ยืนหยัดปกป้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ ครับผมอันนี้ก็ฝากถึง feminine หรือว่าผู้ที่ถือพลังงาน feminine ทุกท่านนะฮะ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ